ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2566 ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ คุณจะได้รับความกดดันจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้าในเรื่องงานมากขึ้น อาจมีการต้องวางแผน หรือปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ แต่สิ่งที่คุณทำไปนั้น ก็ยังไม่พอใจเขาอยู่ดี หรือต้องระวังว่าความคาดหวังของเขาจะสูงมากขึ้น ทำให้คุณต้องปรับมาตรฐานในการทำงานตาม จนกลายเป็นความเครียดและความกดดันได้อีกด้วย ทางด้านการเงินสำหรับการเงินนั้น ในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการผ่อนจ่ายอะไรไม่ทัน หรือการมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่าเดิมทำให้คุณไม่สามารถหมุนเงินได้ทันนัก ระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเข้ามาเช่นกัน ต้องโดนปรับตามหน้าสัญญา เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับภาษี ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่อายุมากกว่าเข้ามา อาจเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ไม่ค่อยสนใจคุณ แต่จริงๆแล้ว เขาอาจไม่กล้าแสดงออก ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ คุณและคนรักของคุณ อาจมีปัญหาให้ได้ปรึกษาคุยกันเยอะขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวกับเอกสารหรือสิ่งที่คุณเคยทำร่วมกันมา ทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาเรื่องความเครียด